พระเยซูเจ้าเสด็จมา พร้อมกับแผนการของความรักและความรอดของพระเจ้า นั่นก็คือ ไถ่กู้มนุษยชาติด้วยความตายของพระองค์ เพื่อเปิดพื้นที่ให้ชีวิตพระเข้าไปอยู่ในตัวแต่ละคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับชีวิตพระชีวิตของความเป็นลูกของพระเจ้า ชีวิตของการเป็นฉายาของพระเจ้าในตัวเรานั้นพระองค์ทรงขจัดด้วย พลังของพระองค์ และ ขจัดด้วยความตายของพระองค์ ทรงรับความผิดพลาดทั้งหมดของเราในพระองค์แล้วนั้นพระองค์ทรงตายพร้อมกับความผิดพลาดเหล่านั้นเพื่อลบล้างความผิดพลาดเปิดพื้นที่ให้ความเป็นลูกของพระเจ้าเข้าไปอยู่ในตัวเราแต่ละคนอย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือสิ่งที่พระองค์เสด็จมาเพื่อทรงทำโดยเฉพาะ ฉะนั้นเวลาที่ มีคนมาขอ ได้เห็นอัศจรรย์จากพระองค์นั้น พระองค์ทรง ต้องการจะบอกให้เห็นชัดเจนว่าอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นพวกเขากลับมองข้ามไป มัวแต่ไปสนใจอัศจรรย์เล็กๆน้อยๆคนเจ็บคนหนึ่ง หาย ถือว่าเป็นอัศจรรย์ คนตายคนหนึ่งกลับเป็นขึ้นมาถือว่าเป็นอัศจรรย์ ทั้งๆที่มีอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คืออัศจรรย์ของการที่พระเจ้า ทรงไถ่กู้มนุษยชาติด้วยความตายของพระองค์ และทรงนำชีวิตใหม่มาให้แก่มนุษย์นี่คืออัศจรรย์ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์สามารถที่จะคิดได้ ฉะนั้นในพระวรสารของนบุญลูกาบทที่ 11 ข้อ 29 ถึงข้อ 32 เวลาที่ พวกคนมาขอเห็นเครื่องหมายหรืออัศจรรย์นั้น พระองค์ทรงบอกว่า คนยุคนี้เป็นคนชั่วร้ายอยากเห็นเครื่องหมาย แต่จะไม่มีเครื่องหมายใดให้เห็นนอกจากเครื่องหมายของประกาศกโยนาเท่านั้น โยนาเป็นเครื่องหมายสำหรับชาวนีนาเวฉันใด บุตรแห่งมนุษย์จะเป็นเครื่องหมายสำหรับคนยุคนี้ฉันนั้น นี่คือ สิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าโยนาไปประกาศ ให้ชาวเมืองนีนาเวกลับใจและเกิดการกลับใจ พระเจ้าไม่ได้ลงโทษเมืองนั้นถือว่าเป็นอัศจรรย์ แต่พระองค์ทรง นำอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น พระองค์ไม่เพียงแต่มาช่วย ให้ชาวนีนาเวเท่านั้นที่กลับใจแต่ให้มนุษย์ทุกคนได้กลับใจเพื่อเปิดพื้นที่ให้ ชีวิตใหม่เข้าไปอยู่ ฉะนั้น สำหรับโยนานั้น ถือว่าเป็นอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่แล้วเพราะว่าได้ช่วยให้ชาวเมืองนีนาเวพ้นจากความผิด และได้รับการอภัยจากพระเจ้า แต่ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าโยนานั้นก็คือตัวพระองค์เอง ซึ่งกำลังมาและให้ชีวิตของพระองค์เพื่อไถ่กู้มนุษยชาติ รับบาปของมนุษย์ทั้งหมดไว้ในตัวพระองค์เอง แล้วนั้น ชดเชยใช้โทษ ได้รับการอภัย จากพระเจ้าสำหรับ เราแต่ละคน นี่คืออัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของ การพ้นจากความ ทุกข์หรือว่าการลงโทษชั่วคราว แต่นี่เป็นความรอดนิรันดร เป็นการนำเราเข้าไปสู่ชีวิตนิรันดร เพราะว่าพระองค์ทรงเปิดพื้นที่ให้เพื่อให้ข่าวดีของพระองค์เข้าไป นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรง ต้องการจะบอก ในขณะที่คนมองดูเรื่องอัศจรรย์เล็กๆน้อยๆนั้น พระองค์บอกว่ามีอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ในช่วงเทศกาลมหาพรตพระองค์อยากจะให้เราเห็นซึ่งอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่นี้ เราคงไม่เพียงแต่ไปที่นู่นที่นี่เพื่อได้บุญที่วัดนั้นได้บุญที่วัดนี้ แต่เราต้องทำให้อัศจรรย์ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น นั่นก็คือเราเปิดใจให้การไถ่กู้ของพระองค์เข้าไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับชีวิตใหม่ ตรงกันข้ามกับชีวิตของการเป็นลูกของพระเจ้า ตรงกันข้ามกับการเป็นลูก หรือว่าเป็นพระฉายาของพระเจ้านั้น จะต้อง ได้รับการขจัด จาก ฤทธิอำนาจของพระองค์ ฉะนั้นในช่วงนี้เราจึงเดินไปพร้อมกับพระองค์ รับรู้ถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แล้วนั้นเปิดใจให้พระเมตตาของพระองค์ และความรอดที่พระองค์ทรงนำมาให้นั้นได้เข้ามาในจิตใจของเรา เพื่อทำให้จิตใจของเรานั้นมี การเปลี่ยนแปลง และเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง นั่นถือว่าเป็นอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเรานั้น พื้นที่ต่างๆถูกคืนให้แก่พระเจ้า และเมื่อพระเจ้าเป็นใหญ่ในตัวเรา นี่คืออัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์คนหนึ่งสามารถมีได้ เขามีองค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่ และมีพระองค์ร่วมชีวิตอยู่ด้วย ตลอดเวลา มันเป็นอัศจรรย์ที่ต่อเนื่อง ซึ่งบางทีเราอาจจะมอง ไม่เห็นถึงความจำเป็นในการที่จะให้พระเจ้าทรงร่วมชีวิตกับเรา และทำให้อัศจรรย์นี้เกิดขึ้นในแต่ละวันอย่างต่อเนื่อง ศิษย์ของพระเยซูเจ้าแต่ละเช้าที่ตื่นมาก็คือ ศิษย์ที่เปิดใจ และอัญเชิญการไถ่กู้ของพระเยซูเจ้าเข้ามา ลบล้างทุกสิ่งที่ตรงกันข้ามกับชีวิตของการเป็นลูกของพระเจ้า เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสมกับการเป็นลูกของพระเจ้าอย่างแท้จริง เมื่อคืนพื้นที่ให้แก่ความเป็นลูกของพระเจ้าในตัวเรา ชีวิตของเราก็มีศักดิ์ศรีในแต่ละวัน